วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกเกมคู่ระหว่างทีมชาตินอร์เวย์พบทีมชาติสเปน คืนวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2023 เวลา 01:45 น.ก็มีการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือก โดยเป็นการแข่งขันกันในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม A โดยเกมคู่ที่น่าสนใจนั้นก็เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาตินอร์เวย์ที่จะได้เล่นในสนามอูเลวัลสตาดิโอนบ้านของตัวเองต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติสเปน สำหรับการเจอกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนั้น ทีมชาติสเปนเป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาตินอร์เวย์ได้ 3-0 สำหรับรายละเอียดความพร้อมของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย มากันที่ความพร้อมของเจ้าบ้านทีมชาตินอร์เวย์กันก่อนเลยสำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขาก็อยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนน โดยแข่งไปแล้ว 6 เกมเก็บชัยชนะได้ 3 เกมเสมอ 1 เกมแพ้ 2 เกมมี 10 คะแนน สำหรับผลงาน 5 เกมหลังสุดของพวกเขาในรายการนี้ก็เก็บชัยชนะได้ 3 เกมแพ้ 1 เกมเสมอ 1 เกม ส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 4 เกมแพ้ 1 เกม การลงสนามเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้นเป็นการบุกไปเอาชนะทีมชาติไซปรัสมาแบบขาดลอยด้วยสกอร์ 4-0 ในการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือก ความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ ตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามนั้นก็นำโดยมาร์ติน โอเดการ์ด อเล็กซานเดอร์ ซอลอต เออร์ลิง ฮาแลนด์ อันโตนิโอ ซูซา มากันที่ความพร้อมของทีมชาติสเปนทีมเยือนกันบ้างสำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขาก็อยู่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนนโดยลงสนามไปแล้ว 5 เกมเก็บชัยชนะได้ 4 เกมแพ้ 1 เกมมี 12 คะแนน การลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาในรายการนี้สามารถเก็บชัยชนะได้ 4 เกมแพ้ 1 เกม ส่วนการลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้น สามารถเก็บชัยชนะได้ 4 เกมเสมอ 1 เกม การลงสนามเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็เป็นการเอาชนะทีมชาติสกอตแลนด์ได้ 2-0 ในบ้านของตัวเองในการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือก ในส่วนของความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะขาดอเลฮานโด บาลเด จากปัญหาอาการบาดเจ็บสำหรับตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในเกมนี้ก็นำโดยโรดี้ เฟราน ตอเรส อัลบาโล โมราตา กาบี้ สำหรับผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้ก็คือทีมชาตินอร์เวย์แพ้ให้กับทีมชาติสเปนด้วยสกอร์ 2-3